เรื่อง แม่พระเอกขี้ขอ
เออ
อ่า
แล้วมันโดนโยงมาถึงเรา
เราโดนโยงมีชื่อเราในคอมเมนต์เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นเฟิร์นก็เห็นค่ะเห็นแล้วอะไรเงี้ย
มองตรงไปเลยลูก
ก็ จะเฟิร์นต้องขอออกถ้ามันเป็นเรื่องของเฟิร์นต้องบอกก่อนว่ารายละเอียดในข่าวเนี่ยมันแทบไม่เป็นความจริงเลยค่ะแล้วก็ คือยังมันก็ผ่านมานานแล้วเนาะแต่เฟิร์นอยากจะขอยืนยันคำเดิมนะว่าเรื่องทั้งหมดที่จบลงคือจบลงระหว่างเฟิร์นกับเขาไม่ได้เกี่ยวกับผู้ใหญ่แล้วเฟิร์น ไม่สบายใจที่จะมีเรื่องของผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ใช่แค่ทางฝั่งเฟิร์นไม่สบายใจเฟิร์นเชื่อว่าทางฝั่งเขาก็คงรู้สึกไม่ดีเหมือนกันค่ะ
ตอนที่เห็นข่าวแล้วมีการคอมเมนต์ว่าเป็นเราตอนนั้นตกใจแค่ไหน
ตกใจค่ะเพราะว่าชื่อละครหนูมาทุกเรื่องเลยใช
โอ้โห่
แต่ก็รู้สึกว่ามัน ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เรื่องจริงอะค่ะ
เออตกใจไหมเฟิร์นตอนที่แบบเห็นแบบคนโยงว่าแบบเป็นเราอะไรเงี้ยตกใจไหมคะ
อืม
ก็ ตกใจค่ะ
เออ
เออ
ตกใจมาก
มีต้องโทรหาใครไหมคะคนรู้จักอะไรเงี้ย
ตกใจ ไม่ต้องโทรเลยค่ะไม่ได้โทรหาใครเลยแต่แค่รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าพอมันออกมาในเนื้อความเนี้ยเราไม่สบายใจ มันไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่เลยค่ะ
เออ
เบื่อไม่เฟิร์นโดนโยงมาอยู่เรื่อยแล้วถ้าเกิดมีเรื่องเกี่ยวกับอีกคนนึงอะไรอยู่
อย่าง
ก็ไม่ได้เบื่อค่ะแต่แค่รู้สึกว่าเฟิร์นไม่คาดคิดว่ายังจะมีอีกเพราะว่ามันนานแล้วสำหรับหนูค่ะใช่
อืม อย่างเรื่องเรามันจบไปแล้วมันกลายแบบเป็นจุดประเด็นกลายเหมือนว่ากลายเป็นความแตกแยกอะไรอย่างเงี้ยเรามีความแบบกังวลไหมคะ
อืม ไม่นะคะเฟิร์นว่ายังโชคดีที่เฟิร์นมีโอกาสได้ออกมาบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นความจริงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกับว่าทางตัวเขาเองก็โดนพาดพิงเหมือนแบบไปพุ่งเป้าว่าสาเหตุที่ทำให้ต้องเลิกกันอาจจะเป็นเพราะพฤติกรรมเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
คือหมายถึงในข่าวใช่ไหมคะคือไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับแม่เลยค่ะใช่อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของคนสองคนเฟิร์นยังยืนยันคำเดิมเมื่อหลายปีที่แล้วก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ในข่าวในกระแส อืม
เออมีโอกาสได้คุยกันไหมคะได้แบบว่าหลังจากที่มันมีข่าวออกมา
ใช่ ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ได้คุยอยู่แล้วค่ะ
เออ
ในส่วนตัวเฟิร์นสนิทกับคุณแม่ของเขา
ไหม
ระดับไหนอะ
ก็สนิทระดับไหนคือตอนนั้นแม่ก็น่ารักกับเฟิร์นค่ะ
ในตอนนั้น
อืม
ในตอนนั้นมันมีกรณีอย่างที่เขาเขียนในข่าวไหมว่าเราต้องซื้อของแบรนด์เนมให้อย่างนี้ไหมมันมีไหม
ไม่มีค่ะแม่ไม่เคยขอให้เฟิร์นซื้อ
ก็
เออ
ของแบรนด์เนม
คือยืนยันไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตามที่กระแส
แม่ไม่เคยขอให้ซื้อเลยใช่ค่ะ
เออ ตั้งแต่ผ่านมาชีวิตเราแบบคือเราก็ไม่ได้เจอสถานการณ์คล้ายคลึงแบบนี้
ใช่ค่ะใช่ไม่มีใครเคยแบบอุ้ยคอลเลกชันนั้นออกมันไม่มีหรอกค่ะ
เออ
เฟิร์นพอในข่าวมันออกมาเฟิร์นไม่สบายใจนะจุดไหนข้อไหนบ้างไหม
ไม่สบายใจข้อ คือข้อที่ มันเป็นไปเรื่องเป็นการพาดพิงผู้ใหญ่ซึ่งมันไม่มีความเป็นจริงเลยแล้วก็ไม่ได้สร้างผลดีกับฝั่งไหนเลยอะไรเงี้ยค่ะเฟิร์นมีโอกาสเฟิร์นก็อยากจะออกมาแบบว่ามันอย่าไปด่าทอเป็นเรื่องเป็นราวมันไม่มีอะไรค่ะ
อืม อืม เออ
อย่างในเรื่องมีการพูดคุยเอ้ยมีการพาดพิงถึงพี่ ขวัญว่าแบบเรากับพี่ขวัญคุยกันเรื่องนี้ในกองอะไรเงี้ยในส่วนตัวคือกับพี่ขวัญคือได้มีการคุยกันไหมอะ
ฉันว่าน่าจะเป็นที่คนจับตามองมากกว่าว่าหนูกับพี่ขวัญเล่นเป็นแม่กันเป็นแม่ลูกกันในเรื่องสร้อยสบันงามากกว่าค่ะจริงๆก็คือคุยเรื่องทั่วไปไม่ได้มีการโฟกัสมาพูดเรื่องนี้เรื่องอะไรเลยค่ะ
แต่พอมันเป็นข่าวแล้วเราได้คุยไหมครับ
ก็บอกแม่บอกพี่ขวัญเหมือนกันนะคะว่าเป็นข่าวเลยแล้วหนูก็หัวเราะเอิกแม่ขวัญก็เลยตกใจว่าหัวเราะ
แม่ขวัญตอบกลับมาว่า
ไม่ได้พูดอะไรแม่ก็ยิ้มยิ้มแม่เป็นข่าวเลย
แสดงว่าฝั่งพี่ขวัญก็ทราบเรื่องแล้วว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้น
ไม่ได้คุยละเอียดหนูแซวตอนเช้าตอนแต่งหน้าว่าหนูเป็นข่าวเลยแม่อะไรเงี้ยแค่นี้เองเลยแม่ก็ไม่ได้พูด
แต่เขาก็ไม่เคยมาถามเราใช่ไหมว่าตอนเมื่อก่อนเป็นยังไงกับ
ไม่มีค่ะไม่มีมันไม่ใช่เรื่องที่มันจะมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือคนก็โยงไปเนาะ
เป็นเรื่องยาวเลย
จริงๆอยากจะจัดการเลยไหมเพราะว่ามันค่อนข้างชี้เป้ามาเป็นเราเลยอะไรเงี้ย
ชัดเจนด้วยนะ
ไม่ค่ะไม่ได้อยากมีโอกาสได้บอกก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
กลัวไหมอะว่าทางฝั่งเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ้ย
เราเป็นคนให้ข่าว
ว่ามันหลุดมาจากฝั่งเรา
หนูว่าคนที่อยู่ในวงการตรงนี้แล้วตัวเขาก็คงเป็นนักแสดงเหมือนกันน่าจะเข้าใจว่าเรื่องข่าวมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นก็ได้
อืม
ได้ดูข่าวที่พี่มดดำออกมาปกป้อง ว่าแบบว่าเรานิสัย กระเทยไม่ได้เป็นเหมือนในข่าว
เขาปกป้องหรือเขาด่า ก็พี่มดดำก็จะรู้จักหนูมาเห็นหนูมาแต่อ้อนแต่ออกค่ะ
คือเรากับทางฝั่งนู้นก็ขาดการติดต่อได้ตอนนั้นมันเลยไม่ได้ติดต่อกันอีกแล้วใช่ไหมเฟิร์น
ใช่
ก็ไม่จำเป็นต้องไปเคลียร์กับฝั่ง
ต้องเคลียร์ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะแต่เคลียร์กับชาวเน็ตก่อนตอนนี้
แต่ว่าในข่าวเนื้อข่าวเองมันมีแบบพาดพิงด้านของบ้านเราด้วยอะไรเงี้ยอย่างคุณแม่เราอะไรเงี้ยเราได้บอกคุณแม่ไหมคะคุณแม่ทราบไหมว่ามีด้วย
พาดพิงครอบครัวหนู
ก็เหมือนแบบแม่แม่ไปเจอกันแล้วก็แบบโป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่น่าใช่นะคะ
เออไม่ถึงแม่ใช่ไหม
ไม่มีค่ะแม่กับแม่หนูไม่เคยรู้เรื่องด้วยเลย
แต่แม่น่าจะรู้เรื่อง
แม่รู้ตอน
ฝั่งนั้นเขาก็ไม่ได้มาติดต่อเฟิร์นใช่ไหมตั้งแต่มีข่าวว่าแบบเฮ้ยมันหลุดยังไงอะไรยังไง
ไม่เคยติดต่อกันเลย
แต่ต่างคนต่างก็ไม่เคย พูดคุยกันเลย
แต่ก็ยังสามารถเจอกันได้หรือว่าทักทายได้
ได้ค่ะได้
มีอะไรจะเตือนชาวเน็ตที่เขียนไปมั่วๆไหมคะ
ไม่เตือนค่ะ แต่ว่าอ่านดูรอบนี้ด้วยนะคะว่าไม่จริงค่ะ
ไม่เตือนแต่ว่าไม่จริงเนาะ
ไม่จริงค่ะ
อ่ะ